ช่วงเนี้ยหนูเงียบๆนะ นะคะ หนูหลับอยู่ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ดูหน้าดูหน้าหนูนอน หมอว่านะ เหมือนคุณพ่อมากกว่ามั้งทรงเนี้ย
ทำไมอะครับ <chuckles>
อะไรนะคะ
กลม
มันมันมองปุ๊บมันจะแบบนึกถึงอะมันจะแบบอ่ะหน้าคล้ายๆอะนะคะ เนี่ย เนี่ยทำไมทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ยนะคะ ทำไมมีอะไรดำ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 รู้ป่ะคะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คืออะไรรู้ป่ะเขาไปนอนชิดกับผนัง ผนังมดลูกนะคะ เนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยอ๋อมีรกด้วยเนี่ยเนี่ยนะคะ หน้าแกไปอยู่ใกล้ๆซอกซอกรกเลย มันก็จะติดแบบเนื้อรกมานิดนึงบนหน้านะคะ นี่นี่นี่ดูเห็นปะแน่นอนเห็นไหมนะคะ ปากอะปากอะค่ะ เป็นกระจับกระจับด้วย
อืม
เห็นปะมีหยักหยักเห็นไหมคะ เนี่ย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 เป็นกระจับคือแบบเนี้ยค่ะ เห็นปะมันจะเห็นร่องร่องร่องว่าแบบเนี้ยร่องชัดอย่างเงี้ย เป็นกระจับอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมโครงก็เหมือนกันไม่เห็นเหมือนแม่เลยเราอะพ่อมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นเห็นเห็นตรงแก้มใช่ไหมอ่าแหลมแหลมใช่ไหมคางแหลมแหลมตรงนี้นะคะเออตอนนี้นะจริงๆแก้มอะค่ะยังไม่เยอะหรอก แต่เดี๋ยวจะเยอะช่วงช่วงอีกช่วงหนึ่งจะเริ่มเยอะละ อย่างเช่นเดือนหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เดือนต่อไปอย่างเงี้ยจะเริ่มเยอะกว่านี้
ค่ะ
นะคะอ่าเนี่ยนอนนะคะ ดูสิท่าเดิมเลย เห็นไหมเห็นไหมไม่ขยับ สมมติสมมติทุกคนนิ่งใช่ไหมเนี่ยเนี่ยขยับปากนิดนึงนะคะ เนี่ย อันนี้อันนี้คือปากใช่ อันนี้คือคางเห็นปะเหมือนเรามองนอนมองอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเนี่ยเราแกนอนมองเราอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้คือท่าหงายอยู่นะคะ เนี่ย <laughs> เห็นรูจมูกด้วย เห็นไหม
จมูกบาน
นี่ไงรู เห็นไหมนอนปีกปีกจมูกบานๆไหมเนี่ย
จมูกเหมือนใครนะ
แล้วก็เอาแขนขึ้นมานะคะ เนี่ยนี่จริงๆอ่ะเอาเนี่ยเริ่มดิ้นเริ่มดิ้นนะคะ อ่าเนี่ยนะคะอ่ามาดูเนี่ย เอาแขนเห็นไหมคะ แขนขึ้นมาใช่ไหมดูท่านอนของหนูก็คือแขนขึ้นมาบนแก้มเนี่ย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 พาดอยู่เนี่ย เห็นไหมดูหน้า นี่ขยับขยับปากนะคะ ขยับปากนิดนึงนะคะ แต่จมูกอะมีดั้งแน่นอน มันเหมือนแบบชัดเลยอะตรงเนี้ย แต่ว่าปีกอะบานนิดนึง เห็นไหมดู นะคะ แต่ว่าดั้งอ่ะมีแน่นอนเนี่ย เห็นไหมคะ เอ มันจะเห็นสันอยู่นะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ย แล้วก็ปีกปีกกระเดิดขึ้นมานิดนึง <laughs> เน้นเน้น เฮ้ย เราชอบบูลลี่เด็กเนาะ <laughs> เนี่ย อ้าปากลูกอ่ะ เห็นไหมหนูอ้าปากนิดนึง เนี่ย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 ดูหนูนอนอ้าปากอ่ะ เห็นไหมคะ อ้าปาก
แล้วทำไมเขาอ้าปากปกติ
นี่ ปกติค่ะ อ้าปาก นอนอ้าปาก
น้ำมันก็ต้องเข้าแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ต้องเข้าค่ะ จริงๆลูกต้องมีน้ำเข้าไปในร่างกายนะคะ มีน้ำเข้าทั้งระบบทางเดินอาหาร ทางเดินหายใจ
อืม
นะ ถ้าไม่มีน้ำเข้าอ่ะ อวัยวะข้างในจะไม่เจริญเติบโต
อืม
ไม่ไม่พัฒนาเลยนะคะ อันนี้มันเป็นกลไกธรรมชาตินะ เขาก็จะกลืนนึกออกปะ กลืนได้สำลักน้ำเข้าไปในปอดอะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้มันปอดถึงจะทำงานนะคะ เออ มันถึงจะสร้างอวัยวะภายในได้นะ นี่ อันนี้นะคะ หมอดูน้ำหนักแกเนาะ วันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กว่าๆใช่ไหม
ค่ะ
นะคะ เนี่ย ศีรษะนะ โอ้โห นะคะ จะเท่ากับเด็ก ยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะคะ เออ เห็นปะ ตัวโตดีนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หน้านะคะ อันนี้พุง
อืม
กลมๆ เนี่ย หมอวัดรอบพุง เนี่ย ยี่สิบสี่ เหมือนกัน พุงอะ
อืม
นะ นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ จูค่ะ จูอยู่ไหน นี่ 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 เห็นเปล่า จู นอนอ้าใช่ไหมเราอะ เนี่ย จู
ไม่เห็น
อันนี้ถุงอัณฑะไข่ เห็นไหม อ่า นะคะ จูแหลม จูแหลม เนี่ย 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 ขยับ จริงๆเขาขยับแล้วนะเนี่ย เริ่ม เริ่มขยับนิดนึง นะคะ เอามาหมอวัด อันนี้ อันนี้กระดูกขานะคะ อย่างเงี้ยกระดูกขาหมอวัดเนี่ยก็เท่ากับเด็กยี่สิบสี่ เห็นไหม ก็คือแกก็โตดีของแกเลยนะคะ ตามเกณฑ์เลยค่อนข้างดีด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนที่เหลือน่ะ แม่ล้วนๆ
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วคะน้ำหนักลูก
เนี่ยเดี๋ยวหมอให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้เครื่องมันคิดปุ๊บนะคะ แล้วเราก็ดูกันนะ อันนี้ อันนี้หัวใจค่ะ เห็นหัวใจไหม เนี่ย นะคะ ที่จริงเวลาเราดูอะค่ะ เราจะดูว่ามันแบบมีกี่ห้องด้วยนะคะ เห็น เห็นมันมีสี่ห้องปะ
อืม
เห็นไหมคะ อ่า ตรงไหน นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
เห็นไหม เนี่ยนะคะ ดูมันแยกห้อง เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ เอ อย่างนี้คือโครงสร้างปกติของหัวใจนะคะ มาหมอให้ฟังเสียงนะ เนี่ย เสียงหัวใจเต้นปึ๊บ ดังมาก พอแล้วลู อ่าเนี่ยนะคะ เต้นเท่าไหร่อ่ะเนี่ยดูนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งอย่างเงี้ยดีนะคะ ปกติเนาะโครงสร้างหัวใจอะไรก็ปกติดีนะคะ เอใช้ได้นะดีมาก วันนี้พอดีวันนี้ค่ะ แกแบบไอ้นี่เลยอะนอนหงายดีดีเออวันนี้
นิ่ง <laughs> นิ่ง
วันนี้หนูนอนหงายดีมากนะคะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวดูซิเนี่ยหน้าตอนนี้ค่ะ หน้าไปอยู่ตรงไหนคะนี่ไงเนี่ยเนี่ยขยับปากด้วยอ่าใช่ใช่เนี่ยกินอะไรอยู่เนี่ยนะคะ
เออหน้าตา
ขยับปากอ้าปากเนี่ยนะคะเออนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็แหงนหน้าใช่ไหมเวลาเราดูอะค่ะเนี่ยแกแหงนหน้าขึ้นไปไหนคะเนี่ยชิดชิดมดลูกแม่เห็นปะ
อืม
เห็นไหมคะคางอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยเอาปากไปชิดมดลูก
อืม
เห็นไหมเออนะคะ
แล้วกับหัวอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อะไรนะคะ
หัวหัวเด็ก
ใช่นั่นอะอยู่ตรงที่หมอวางเครื่องมืออะ
อืม
เนี่ยค่ะหมอจิ้มให้ดูนะคะ เนี่ยโดนเลยคะ
อืมหัว
เห็นไหมกระดึมกระดึมเห็นไหมคะแต่ว่าเวลาหมอดูหมอจะรู้ไงว่าตำแหน่งหัวไงเพราะว่าเราดูภาพอัลตราซาวด์ใช่ป่ะแต่ถ้าเราไปจิ้มเองไม่ได้นะคะ
กระดือ อ๋อ
มันจะไม่รู้ไงว่าส่วนไหนคืออะไร
ค่ะ
อันนี้หมอรู้ว่าอ่าเดี๋ยวเราจะจิ้มเบาๆไปตรงนี้นะอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้ว่าตรงนี้หัวเขานะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็กลับท่านะคะ เปลี่ยนท่าไปหมดอะนะแกไม่ได้อยู่ท่าตรงนี้ตลอดนะคะเออ
คือเท่ากับเขาอยู่แนวตั้งเหรอคะ
ใช่ อ๋อ ส่วนใหญ่ใช่ป่ะ เด็กอ่ะเขาอยู่แนวตั้งนะคะ เขาไม่ได้นอนขวางนะคะ
อืม
เออ
อ๋อ
ตั้งก็คือไม่ว่าจะหัวข้างบนหรือหัวข้างล่างก็ได้
อืม
เออ
เพราะตอนนอนนะคะตอนนี้เริ่มต้องตะแคงก็เลยไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนแล้วเราตะแคงแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อตะแคงไม่เป็นไร ตะแคงได้
กลัวเดี๋ยวทับเขาเลย
อ๋อไม่มีทับค่ะ ไม่มีทับลูกนะ คือจริงๆอ่ะตัวที่พยุงเขาคืออะไรรู้ป่ะคะ น้ำคร่ำนะคะ ไม่มีทางที่เขาจะแบบโดนแม่ทับแล้วแบนไปเลย ไม่มี
อืม
นะคะ ดูดูดูเอามือขึ้นมา นะอ่า เนี่ยเนี่ยแล้วก็หน้าค่ะ ชิดแม่เลยเห็นปะน่ะ เห็นไหมคะ เอ หัวใช่ไหมอยู่ข้างบนเนี่ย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 
ดูเขาชิดเลยมันไม่ไม่มีพื้นที่ว่างให้เขา
โอ้ยเดี๋ยวตอนอ้วนๆจะยิ่งกว่านี้อีกค่ะตอนอายุครรภ์เยอะๆอ่ะ
อะไร
แน่นกว่านี้อีกค่ะแน่นไปหมดเลย
ดูเขาแน่นเนาะ
ใช่ นะคะ
อันนี้ถือว่าโอเค
แต่ไม่ต้องไป มันไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าเขาแบบเอาอึดอัดไหมอะไรอย่างงี้ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เขาต้องอยู่แบบนี้แหละนะคะ เออ
เขากลัวว่าเดี๋ยวน้ำคร่ำเราจะน้อยไปเปล่า
อ๋อ น้ำคร่ำไม่น้อย น้ำคร่ำจะน้อยต่อเมื่อเด็กมีปัญหาค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ดีๆเราน้ำคร่ำน้อยได้นะคะ น้ำคร่ำจะน้อยเมื่อลูกมีปัญหา
อืม
เช่น เด็กไม่เจริญเติบโต น้ำคร่ำจะน้อย
อื
อืม
นี่พยายามกินน้ำกลัวไม่พอ <laughs> ไม่รู้
อ๋อไม่เกี่ยวกับแม่ด้วย ไม่เกี่ยวกับแม่กินน้ำนะคะ น้ำเกิดจากปัสสาวะของลูก ถ้าเด็กที่แคะแกนไม่โต ปัสสาวะจะน้อย อ่า ฉี่ ฉี่น้อยปุ๊บน้ำคร่ำก็จะน้อย เนี่ยดูหนูนะ เนี่ยหน้าหนูค่ะ เห็นปะ อันนี้ปากใช่ไหมนะคะ อันนี้แก้ อันนี้ อันนี้จมูก ปาก อันนี้เอาอะไรบังรู้ปะ แขนไง อ่า แล้วนี่แหละคะ ขาไง ดูท่าเธอดิ แล้วดูเท้าไปไหนคะน่ะ
ชี้
นี่หายไง แล้วดูแกนอนเห็นไหมคะ ดูท่าเด็กนะ เราจะดูว่าเนี่ยแกนอนห่อตัวใช่เปล่า ก็คือเอาขาเนี่ยทบขึ้นมาบนหน้าเห็นไหมคะ
อ่า
เห็นไหมคะ หนูจะนอนแบบนี้แหละ เพราะว่าที่มันน้อย ที่ ที่มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันก็จะนอนแบบนี้แหละ ลักษณะเขาอะนะคะ เขาไม่ได้มานอนตัวตรงเหมือนเรานะ เออ ไม่ใช่หรอ มีพื้นที่อยู่นอนตัวตรงตลอด ไม่มีค่ะ แกก็จะนอนคดโค้งไปเนี่ย ดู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 ท่าดูท่า แล้วหน้าอยู่ไหน นี่ไงในเนี้ย เห็นปะ ดูท่าห่อไปห่อมา ดูเท้า ดูเท้า
เท้าอยู่หัวหน้า
เออ
อ๋อ
เก่งมาก เนี่ยเริ่มดูออกแล้ว แล้วเห็นเข่าไหมคะ เข่าจะไปเสยคางตัวเองเห็นไหม อ่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะแกนอนอยู่เนี่ย ดูท่า ท่าแต่เด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูเท้า ดูเท้าแปะหน้า
อ๋อมาถึงหน้าเลยนึกว่าเขาแบบเหมือนนอนงอตัวเฉย
เห็นไหม อ๋อ ก็เพราะว่าเขาทำได้หมด เพราะว่าตัวเขาอ่อนนะคะ มันอยู่ที่ว่าหนูจะแบบเอาเท้าขึ้นมา เอาอะไรขึ้นมาบ้าง บางคนก็ดูดนิ้วเท้า มันมี มีนะ ไม่ใช่ไม่มีค่ะ ทำได้หมดอะค่ะเนี่ย เอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เดี๋ยวหมอให้ดูนะคะ เนี่ย ดูเท้าก่ายหน้าผากไหม เท้าอยู่ไหน นั่นไงส้นเท้า
ๆ
นี่นี่คือ
อ๋อแปะหน้าอยู่
นี่คือส้นเท้าค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย แล้วนิ้วเท้าไปไหน นี่ไง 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 แปะ แปะหัวหนูตัวเองเนี่ย
อ่า
เหมือน เหมือนทำเท้ามาอย่างเงี้ย
เขานอนอย่างนี้เลย
เออ ได้หมดอะ น้องได้หมดอะค่ะ เออ นะคะ เนี่ย อันนี้คือท่าแบบ ท่าธรรมดามากนะ เออ คือ คือเป็นท่าแบบเจอ เจอประจำ สำหรับถ้าเด็กๆที่เขาชอบเนี่ย นะคะ อันนี้คือนี่ นี่ นี่ เห็นแขนใช่ไหม นะคะ แขนบังหน้าใช่ไหม อ่า เนี่ย มุมนี้คือเอายกแขนขึ้นมาละ เนี่ย นะคะ เนี่ย แล้วก็เอาแขน เอามือเนี่ยมากอดเท้าตัวเอง เห็นเปล่า เห็นเปล่าท่าดูท่าเธอ ดู เธอจะกายกรรมไปถึงไหนเนี่ย เห็นไหมคะ ปกปิด ปกปิด ไม่ไม่เราหมอคิดว่านะ เขาคงจะแบบ มันคงเป็นท่าแบบว่าอบอุ่นน่ะ นึกออกไหมคะ เขาก็จะห่อห่อนึกออกปะห่อตัวแบบ ให้ตัวเองอบอุ่นอะไรแบบเนี้ย ท่านี้แบบ อื้อหือดู แล้วแล้วแบบ ดูดูมืออบอุ้มเท้าตัวเอง <laughs> ใช่ป่ะ ดูสิ เนี่ย กอดไว้ซะแบบ เห็นไหม ปกป้อง ปกป้อง ปกป้องเท้า
ไม่เห็นหน้าเลยบังอ่ะ
<laughs> ตลกอ่ะ ดูท่าเธออะ ขำอ่ะ เนี่ยเนี่ยนะคะ ไอ้แขนเนี่ยแหละ เห็นไหมคะ แขนเนี่ยแหละ ที่แกเอาไปจับจับเท้าตัวเองอ่ะ โอบโอบเท้าตัวเองไว้อ่ะ เนี่ยหมอแกล้งเด็กแป๊บนึง นะคะ เนี่ยเท้าก็ยังอยู่ เห็นปะเห็นปะเท้า เนี่ยแปะอยู่เนี่ย นี่ส้นเท้า เห็นไหมคะ เออ ดูท่านอนของเธอ สุดๆสุดยอดมาก
ไม่ตื่น
ท่าของหนูอะ มา นี่นี่เห็นไหมคะ พอหมอแกล้งนิดนึง เขาก็จะขยับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เน่เน่ดิ้นดิ้น เห็นไหมเห็นไหมอ่า เห็นไหมคะ เอามือไว้บนหัวนิดนึงนะคะ ปากกว้างๆหน่อยนึง เห็นปะเอามือมา อ่ะเนี่ยมือ แขนบัง ใช่ป่ะ เออ นะคะ เนี่ย เนี่ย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 แขนยังอยู่ ขายังอยู่ นะคะ แกล้งใหม่ซิเผื่อเปลี่ยนท่า โดนโดนกลั่นแกล้งตลอด <laughs> เด็กๆโดนแกล้ง เห็นไหมอ่ะเนี่ยนะคะ หน้าหนูอยู่ไหนก็นี่ไง แล้วหนูก็เอาแขนมาบังไว้ เนี่ย เห็นไหมคะ อ่า นะคะ ชอบนอนอย่างนี้ นี่ขาเนี่ย นะคะ ยกขาขึ้นมา นี่ เอามือมาบัง ปาก ปากกว้างๆอยู่นี่ นี่ดูขยับ ดูขยับ เห็นไหมอ่า เท้าอยู่ที่เดิม เท้าก็แปะไว้ที่เดิม
กลับไปท่าเดิมอีกแล้ว
แปะแปะหัวไว้ มือ มือเอามาบังนะ นะคะ ไม่หรอก แต่หมอว่าตอนนี้นะคะ จังหวะนี้คือนี่คืออะไรรู้ป่ะ ท่านอน หมอว่าน่าจะถนัดท่าเนี้ย ชินชินนะคะ เนี่ย แกล้ง แกล้งสิ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย นะคะ เนี่ย เอามือลงใช่ป่ะ อ่า เหมือนเราแกล้งเสร็จ อ่า หนูเอามือลง เนี่ย รำคาญนิดนึง เนี่ย เห็นปะ นี่ปาก เห็นไหมคะ จมูก ป่ะ เออ นะคะ เนี่ย ดีมา เดี๋ยวหมอให้ดูน้ำหนักเนาะ นะคะ ชอบจังเลยอะเท้าแปะเนี่ย เธอ เธอแบบ นี่นี่ดิ้นนะเนี่ย เริ่มดิ้นนะคะ เห็นปะ มันมันจะภาพมันจะขยับไปเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปมาเนี่ยเห็นไหมคะ หัวเหม่งเหม่งเนี่ย
หัวเหม่ง
เห็นปะ
เขาเรียกเหม่งหรือเปล่า
อ่าเหม่ง แม่เหม่งเปล่า
ก็เหม่ง
แม่เหม่งมั้ง เนี่ยเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบางคนเวลาเราดูอะค่ะ ตกกระจายภาพ ตกกระจายว่า เออแต่หัวเหม่งจริงนะเนี่ย <laughs> ทำไมหัวเหม่งเงาอย่างเงี้ยลูก เห็นไหมหัวกลมๆใช่ไหมคะ คือบางคนชอบตกกระจายภาพว่าอย่างเงี้ยค่ะอ่ะหมอให้ดูนะ อ่ะ ภาพแบบ เนี่ย ภาพแบบหัวเว้าเห็นไหมคะ
อืมอืม
อ่าทำไมเป็นอย่างนี้รู้ปะก็หมอปรับสีอะเห็นไหมคะ
อ๋อ
เห็นปะแต่ว่าบางคนก็คือพอลูกดิ้นอะมันก็เป็นแววเว้าเว้าแหว่งแหว่งไง
อืม
อ่า เหมือนกับแหว่งไปเว้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าภาพมันเวลามันทำภาพอะเห็นปะดู
อืม
เนี่ยแหว่งไปหมดเลยนะคะ เนาะเป็นเป็นเทคนิคทางภาพเขาเฉยๆไม่ใช่ว่าลูกหัวแหว่งนะคะอ่ามาหมอให้ดู โอ้โห